นี่มันอะไรเนี่ยรสชาติจากน้ำล้างตีน ฮะคุณเคยกินน้ำล้างตีนเหรอครับ คุณพระคุณกินน้ำล้างตีนทำไมน่ะหิวเหรอ
ตอนนั้นไม่มีอะไรกินหรือว่าอยากลองของแปลกครับ
แต่คนกินน้ำล้างตีนนี่หายากมากเลยนะ
แล้วครอบครัวคุณกินน้ำล้างตีนกันทุกคนเลยหรือเปล่า
อย่ากินอีกเลยนะครับผมว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพเป็นห่วง
เป็นห่วง น้องก็ไปฝึกเสียงมาให้ดีๆนะเดี๋ยวเดือนหน้าพี่จะมาเรียกค่าตัวอีกที
ค่ะ
ฝากคุณแม่ดูน้องซ้อมด้วยนะครับ
ค่ะ เขาเป็นใครเหรอลูกแม่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
เขาจะจัดแข่งขันกัน และเขาเห็นว่าเสียงหนูดีเขาเลยมาชวนหนูไปแข่งด้วย
ว้าวแม่สนับสนุนเต็มที่เลยลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่จ้างครูสอนพิเศษให้ ฮัลโหลคอร์สละสามหมื่นใช่ไหมคะพรุ่งนี้เริ่มสอนได้เลยค่ะ ตั้งใจเรียนนะลูก ออกเสียงตามครูนะแตงโมแตงโม
แตงโม แตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม แตงโม
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
โอเคผ่านจบคอร์ส
เรียนจบแล้วแม่
มารับไปแข่งครับ
เออลืมถามว่าประกวดกันเวทีไหนแล้วก็แข่งขันร้องเพลงอะไร
ที่ฟาร์มเป็ด แข่งว่าใครตะโกนไล่ฝูงเป็ดได้ดีกว่ากัน
เธอละผิดเธอสิผิด พูดกันไม่รู้เรื่องว่ะ ก็เพราะเธอไม่ตั้งใจฟังไง
จะทะเลาะกันทำไมค่อยๆพูดจากันดีๆดูอย่างตากับยายนี่ดิยังรักกันมาจนแก่เฒ่าเลย
แล้ว เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันอยากอวดเฉยๆ